สวัสดีครับ เอ อาร์ ที Sound System ครับอ่าสำหรับวันนี้ก็จะพามาชมอ่าอัปเดตลำโพงบลูทูธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับอ่าสำหรับใบนี้ก็จะเป็นรุ่นที่อ่าเป็นเอ้ยเป็นรุ่น Band Pass หกจุดห้า นิ้วคู่นะครับ แล้วก็พร้อมคาราโอเกะด้วยนะครับ พร้อม pre คาราโอเกะนะครับนี่นะครับนี่จะเป็น pre บี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็แอมที่ใช้จะเป็น เอช ที สองหนึ่งครับ ที สองหนึ่ง แล้วก็สวิตช์ก็จะเป็นพวกสวิตช์ แอล อี ดี สวิตช์อ่ามิวมิวอ่าปีใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เหลืออ่าแอมบลูทูธนะครับ ยังไม่ได้ประกอบใส่นะครับ ก็กำลังไล่อ่าไล่สายไฟนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นตัว Step Up นะครับนี่จะเป็น Step Up หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็จอ แอล อี ดี ตัวนี้เอาไว้โชว์ไฟขาออกนะครับ คือเวลาเราปรับอย่างเงี้ย สมมติว่าเราปรับไฟขาออกใช่ไหมครับ มันจะไม่มีไม่มีโวลต์บอร์ดนะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวโชว์โวลต์ตัวนี้เพื่อที่จะให้เราดูว่าแรงดันไฟของเราถูกต้องหรือเปล่าที่จะจ่ายไปให้กับตัว power amp นะครับ เราจะได้ดูได้ด้วยนะครับนี่ครับเพื่อไฟมันกระโดดหรือว่าไฟมันไม่พอไฟมันตกเนี่ย เราจะได้ดูที่จอตรงนี้เลยนะครับ ก็คือผมจะต่อไว้กับตัวขาออกเข้าไปเลยครับก็จะโชว์โวลต์นี่ก็จะเป็นไปสาย output ตัวนี้ก็จะไปเข้าตรง power amp ด้านบนนะครับอันนี้เราก็ต้องเดินสายอยู่นะครับ นี่นะครับ สายไฟนะครับ สายเมนที่เราใช้นะครับ สายเมนที่ผมใช้จะเป็นสายนี้เลยนะครับ สายซิลิโคนอย่างดีนะครับ นี่นะครับ มันไม่โฟกัสเนาะนี่นะครับ จะเป็นเบอร์ เบอร์เบอร์เบอร์โอ้ยเบอร์จริงๆด้วย <laughs> ตัวนี้จะเป็น สิบสอง เอ ดับเบิลยู จี นะครับผมใช้นะครับ นี่นะครับอ่าถัดมานะครับ ถัดมาถัดมาจะเป็นตัว step down นะครับ อันนี้ step down ทำไมผมต้องใช้สองตัวใช่ไหมครับ เพราะว่าผมจะใส่ตัวพัดลมที่เป็นที่มีไฟด้วยนะพัดลมที่มีไฟมันจะใช้ไฟอยู่สองสอง rate นะครับ มันจะใช้ไฟสิบ สิบสองโวลต์ด้วยแล้วก็ห้าโวลต์ด้วยหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด ก็เลยต้องใช้ตัวหนึ่งตั้งไปที่สิบสองโวลต์แล้วก็อีกตัวหนึ่งตั้งไว้ที่ห้าโวลต์นะครับ ก็เลยต้องใช้ step down สองตัวนะครับ เพื่อที่จะอ่าเพื่อที่จะปรับไฟลงเป็นสอง สอง rate ไฟนะครับ ก็ตัวหนึ่งก็จะปรับเป็นสิบสองโวลต์ตัวหนึ่งก็จะปรับเป็นห้าโวลต์อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ผมจะใช้แบตเตอรี่อ่า แปด เอส นะครับ แปด เอส ก็จะอยู่ที่แรงดันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ก็จะมา down ลงให้มันเหลือ สิบสอง โวลต์แล้วก็ ห้า โวลต์นะครับ โอเคนะครับ ส่วนด้านบนนี้ ด้านบนนี้เราจะเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ จะเป็นปีใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น soft start นะครับ มันมืดเนาะ นี่จะเป็น soft start นะครับ มันต่อไปแล้วนี่นะมันเอียงให้ดู นี่ครับ soft start switch นะครับทำไมต้องใส่ soft start switch ด้วย เพราะว่า แบตที่ใช้มันจะเป็นแบต แปด เอส ซึ่งเป็นแรงดันไฟที่ ค่อนข้างสูงนะครับ ตัว สวิตช์ วี พี เนี่ย ถ้า ปกติเนี่ย ตาม standard โรงงานเขาก็เขียนบอกไว้ที่ว่า อ่า ใช้ได้ตั้งแต่ สิบสอง ถึง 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 ยี่สิบสี่ โวลต์หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ ก็จะประมาณนะครับ ซึ่งแต่ว่าไฟที่เราใช้ แปด เอส เนี่ย มันจะขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก เลยนะครับ ถ้ามันเต็ม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับ ก็เลย อ่า ใส่ป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ไป โดยที่ไม่มีตัว soft start ตัวนี้ อ่า ไว้ก่อนนะครับ คือหน้า contact ที่มันใช้ ใช้ไปนานๆเข้าเนี่ย มันจะร้อน ร้อนแล้วมันจะค้างครับ เวลาเราปิดสวิตช์อย่างเงี้ย มันจะปิดไม่ดับ มันจะปิดไม่ดับนะครับ เพราะว่าตัวหน้า contact มัน มัน มันเหมือนกับว่ามันร้อนไปครับ กระแสมันเยอะนะครับ แล้วก็แรงดันมันเยอะด้วย ก็เลยต้องใส่ soft start เพื่อจะใช้เป็น ตัวรีเลย์ตัวนี้ใช้ทำหน้าที่แทนสวิตช์นะครับ นี่ก็เดี๋ยวก็จะ ไล่ไฟให้เรียบร้อยแล้วก็จะใส่ดอกลำโพงนะครับ สวิตช์ ครับผมก็ที่เหลือจะเป็นเนี่ยนะครับ ก็จะไล่ประกอบไปแต่ทีละใบนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็น bandpass เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ทำสีเรียบร้อยครับหุ้มหนังเรียบร้อยครับ ตัวนี้จะเป็น bandpass สี่จุดห้า นิ้วครับ แล้วก็กลางแหลมจะเป็น สาม นิ้วนะครับ นี่ หน้าตาเขานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นอะคริลิกใสเหมือนกันครับใบนี้ ตะแกรงจะเป็นสีขาวเลยครับ ใบนี้จะใส่ตะแกรงสีขาวเลยนะครับ อ่า ถัดมานี่ก็จะเป็น ตู้หน้าเปิดนะครับใบนี้ หกจุดห้า นิ้วคู่เหมือนกันครับ กลางแหลม กลางสามนิ้วแหลมสองนิ้วเหมือนกันครับ แล้วก็นี่ครับใบนี้นะครับใบนี้นะครับกำลังเปิดอยู่นะครับนี่ พอดีพอดีเนี่ยผมเอาดอกแหลมหน้าส้มเนี่ยครับ ใส่เข้าไปแล้ว เนี่ยจะให้ พี่ๆ ฟังเสียงดูด้วยกันว่า จากที่เคยใช้ตัวเก่าแล้วก็มาใช้ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิด แรงๆสักที เดี๋ยวให้ฟังซิบๆหน่อยแล้วกันนะครับมันมันเป็นยังไงบ้างช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ
ดาวหอนตื่มใส่กันมีคนกอดกันแล้วอีบันทูไอทูแซวอีบันช้ำใจไอดำสำคัญลงได้ คนเห็นภาพมาใจ เจ็บ
เป็นยังไงบ้างครับ
เด้อ ก่อนน้ำกันค่ะ
ขอบคุณมาลัยสวยๆจากบ้านฮักจิรวรรณหัวใจสีขาวด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
<laughs> เปิดได้ไม่แรงนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้ว โอเคนะครับสำหรับ อ่าวันนี้ก็จะมารีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะใส่ดอกลำโพง ขั้นตอนการใส่ดอกลำโพงเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ